สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับคลิปนี้นะครับกลับมาพบกันต่อนะครับเป็นคลิปที่สองของวันนี้นะครับตัวนี้นะนะครับจะเป็นล้อของ New Honda CRV G ห้า นะครับลูกค้าส่วนใหญ่นะครับเรียกกันว่าเป็นลายเต่าทองนะครับมันก็คล้ายจริงๆอ่ะนะครับผมก็คือลายของเขาพาดมาอย่างเงี้ยมันเหมือนหลังเต่าทองนะครับแต่จริงมันคือชื่อเต็มคือ New Honda CRV Gen ห้า สิบแปด นิ้วนะครับตัวท็อปนะครับของตัวนี้ล้อเดิมแท้ตรงรุ่นจำไว้นะครับล้อเดิมแท้แทบจะทุกรุ่นนะครับจะต้องตีตาโลโก้หรือสัญลักษณ์หรือแบรนด์หรือชื่อแบรนด์ของรถรุ่นนั้นไว้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อนะครับว่าล้อแท้ดูยังไง นะครับอ่าล้อแท้นะครับวิธีดูนะครับ <coughs> Honda Motor นะครับ Co แอล ที ดี นะครับพอดีวันนี้ก็มีลูกค้ามาท่านหนึ่งนะครับเป็นล้อ ซี เอ็กซ์ สาม นะครับพอมาเจอผมเนี่ยเขาก็ถามผมว่าวิธีที่พี่สอนดูใน YouTube เนี่ยดูเป็นแบบไหนผมก็เลยบอกว่าวิธีดูเป็นแบบนี้ครับก็คือดูโลโก้ดูผู้ผลิตว่าเป็นล้อแท้ของเขาหรือเปล่านะครับก็คือดูจากคลิปเนี่ย นะครับผมก็คือว่าก็ไปแล้วระดับหนึ่งแต่บางทีมาของจริงท่านก็มาดูอีกทีหนึ่งได้เพื่อความมั่นใจนะครับการโดนหลอกนะครับแฟร์กันอยู่แล้วของพวกนี้นะครับล้อแท้นะ Honda Motor นะครับล้อนะครับจะผลิตที่ประเทศไทยนะครับ Made in Thailand นะครับโรงงาน Honda อยู่ที่ประเทศไทยนะครับอ่าล้อผลิตในเมืองไทยผลิตบ้านเรานั่นแหละเอางี้ดีกว่านะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นขอบสิบแปดกว้างเจ็ดนิ้วครึ่ง offset สี่สิบห้า เห็นไหมครับ offset บวกลบประมาณนี้แหละอย่างที่ผมบอกนะครับส่วนใหญ่ offset เดิมรถก็จะประมาณสี่สิบห้าบวกลบ นะครับอันนี้ล้อแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันนะครับผมแท้ทุกวันนะครับอ่าล้อแท้เลยนะครับตัวนี้นะ นะครับอ่า มีลูกค้า ท่านหนึ่งนะครับถามผมมาว่าแท้ทุกวันคืออะไร นะครับแท้ทุกวันคือผมรับประกันวันนี้แท้พรุ่งนี้ก็แท้นะครับมันเคยมีเหตุการณ์ที่ว่ารับประกันวันนี้แท้พรุ่งนี้ไม่แท้นะครับผมก็คือว่าพรุ่งนี้จำไม่ได้นะครับว่าเป็นล้ออะไรอะไรซื้อไปตอนไหนพี่อะไรเงี้ยผมบอกพี่เหรอว่าแท้อะไรเงี้ยผมเคยเจอลูกค้ามาเล่าให้ผมฟังเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าล้อที่ผมขายไปทุกล้อเนี่ยถ้าตัวผมขายเลยในนามร้านต้นยางยนต์นะครับก็คือล้อแท้คือแท้ นะครับของพวกนี้หลอกกันไม่ได้ดูอย่างที่ผมบอกนะครับคลิปของเรานะครับลงล้อไว้มากมายนะครับคุณลูกค้าดูแล้วสามารถนำไปใช้จริงได้นะครับจะมาอุดหนุนร้านเราก็ได้หรือจะไม่มาซื้อร้านเราก็ไม่ว่ากันนะครับพวกนี้เป็นความรู้รู้ไว้จะได้ไม่โดนหลอกนะครับเหมือนเดิมนะครับร้านเราอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดนะครับหรือยี่สิบเอ็ด มาสองร้อยเมตรนะครับไม่ต้องเข้าซอยร้านติดถนนใหญ่ ร้านเรามีสาขาเดียวเท่านั้นนะครับเน้นย้ำนะครับว่ามีสาขาเดียวเพราะว่าบางทีเรา search คำว่าต้นยางยนต์เนี่ยมันอาจจะไปติดที่อื่นก็ได้ขายต้นไม้ขายยางขายอะไรก็ว่ากันไปนะครับอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แต่ร้านเราอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะอยู่เทียนทะเล นะครับไม่แน่ใจโทรมาถามก่อนนะครับ add ไลน์มาคุยภายใต้คลิปชัวร์สุดนะครับผมยังไงก็ยินดีบริการลูกค้าทุกท่านนะครับซื้อถูกซื้อแพงผมบริการเท่ากัน นะครับเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ